ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา บ่ายสองโมงครึ่ง ผมเองก็จะเดินทางไปพากย์ให้กับซิฟังในเวทีช่องห้องส่องช่องเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับผลงานการพากย์ของช่องเจ็ดวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคู่ที่หนึ่งนี้ก็สั่งให้รองทางด้านของผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับนะใน ช่วงที่โดนนับไปแล้วนะครับเพราะว่าแดดนี่มันแพงนะก็ไม่ได้ให้เข้าตอนแพงนะครับนะพอผักบุ้งโดนนับปุ๊บนี่ก็สั่งให้รองยาวเลยครับนะแล้วพอผักบุ้งได้นับคืนก็สั่งให้ออกตัวนะครับนะก็ ก็คงจะออกตัวกันเรียบร้อยนะครับนะเพราะว่ามวยโดนโดนนับนะครับนะมวยโดนนับแล้วก็กลับมาได้นับถ้ายังไม่ออกตัวนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันนะครับนะพอพอผักบุ้งโดนพอผักบุ้งได้นับปุ๊บเนี่ยก็ไล่ต่อเลยครับนะสิบหนึ่ง แปดหนึ่ง สิบหนึ่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็ชั่วโมงตอนนั้นนะณตอนนั้นถ้าใคร ออกตัวผักบุ้งเนี่ยร้องรองทางด้านของเพชรสิงขรเนี่ยเสื้อขาดแน่นอนนะครับนะคู่ที่หนึ่งก็ถือว่า ได้ รับทรัพย์กันไปนะครับนะคู่ที่สองนี่ผมให้เข้าทางด้านของทีม ในช่วงที่ตกเป็นรองนะครับนะก็แพ้ไปครับคู่นี้ก็ถือแพ้ไปคู่ที่สามนี่ก็มาวินก็ชนะนะครับคู่ที่สี่เพชรนี่ก็แพ้นะครับนะก็ผลงานก็ไม่ดีนะครับนะสำหรับช่องเจ็ดนะ ตามที่ตามที่วิเคราะห์ฟันธงหลังช่างไว้ชี้ตัวตัวเชียร์ก่อนชกนี่ มีช่องเจ็ดช่องเดียวครับนะที่ผลงานไม่ดีซึ่งสัปดาห์นี้ผมเองก็วิเคราะห์ตั้งแต่เช้านะครับนะพยายามที่จะทำผลงานให้ดีในวันอาทิตย์นี้นะครับนะ ผลงาน ช่องสามนี่ชนะ สามหนึ่ง นะอันนี้ที่วิเคราะห์ฟันธงหลังช่างนะครับนะแล้วก็ช่องสามที่ผมก็ชนะ สามหนึ่ง ช่องสิบแปดช่องสิบแปดผมก็พลาดนะครับนะก็ชนะ สี่ศูนย์ เลย ช่องเจ็ดชนะ หนึ่งแพ้สามแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านี่ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับนะคือมาตรฐานการชี้ตัวเล่นก่อนชกของผมนี่ตั้งไว้ที่ชนะสามแพ้หนึ่งไม่เกินนี้นะครับแพ้ไม่เกินหนึ่งนะก็ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ช่องเจ็ดนะครับนะต่ำกว่ามาตรฐานนะครับต่ำกว่าช่องอื่นนะถ้าเกิดว่าช่องเจ็ดชนะ สามหนึ่ง นี่ก็จะถือว่า ชี้ตัวเล่นก่อนชกมีความแม่นยำที่ได้มาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับนะเพราะผมเชื่อว่ามวยออกตัวง่ายไม่มีอยู่จริงนะครับนะบางครั้งบางคราวเนี่ยออกตัวยากนะโดยเฉพาะต่างจังหวัดนี่อาจจะออกตัวยากนิดหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยได้นับอย่าง มวยโดนนับอย่างผักบุ้งคู่ที่หนึ่งนี่ผมเชื่อว่าน่าจะออกตัวกันได้นะครับนะเพราะว่ามวยมวยมันได้นับอ่ะนะได้นับผลัดกันนับคนละครั้งนะครับนะคิดว่าน่าจะออกตัวได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันและก็มีข้อมูลมวยก่อนชกให้โดยละเอียดทุกคู่นะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ส่งนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับนะก็ผมเองภาควันเสาร์นี่สามช่องนะครับนะช่องสามช่องสามสิบหกแล้วก็ปิดท้ายถ้วยช่องสิบแปดนะครับนะถ่ายทอดในเวลา สิบแปดนาฬิกานะจะเริ่มภาคสิบแปดนาฬิกาเลยนะครับนะว่าเพราะว่าผมจะต้องพักกินข้าวนิดนึงนะคือจะไม่มีเวลากินข้าวเลยนะครับนะจนกว่าจะถึงตอนช่องสามสิบหกจบประมาณสักจะได้กินข้าวประมาณสักห้าโมงเย็นนะก็ จะเริ่มภาคช่องสิบแปดในเวลาหกโมงเย็นนะครับนะแล้วก็กลับถึงบ้านก็ประมาณสักสี่ทุ่มนะเพราะฉะนั้นก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นครับสำหรับทางด้านของการทำงานนะครับนะส่วนวันอาทิตย์นี้ก็ภาคสองช่องนะก็คือช่องเจ็ดและก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับช่องแปดไม่ได้พลาดนะครับนะก็ว่ากันตามนี้เลยนะครับมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องนะครับนะเดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะแล้วก็รายวันก็วันละสามร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายสัปดาห์ก็คิดแค่สัปดาห์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะเพราะฉะนั้น สมัครเป็น รายเดือนนี้น่าจะถูกกว่านะครับนะก็สัปดาห์ที่ผ่านมามีสมัครมวยหู วี ไอ พี ใหม่ สมัครใหม่เลยนะครับก็ห้า ห้าคนนะห้า ห้าถือว่าห้าเครื่องนะครับห้าเครื่องนะ เพราะว่าจะถ้าสมัครแบบเป็นรายเดือนจะถูกกว่านะครับนะแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าฟัง ช่องเจ็ดช่องเดียวมวยหู วี ไอ พี ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มวยหูผ่านกล่องนี่ก็ราคาคงเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยนะรายวันก็วันละสองร้อยนะครับถ้าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับรายเสียง วี ไอ พี พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะก็ไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับนะไวกว่าลายเสียงก็ไวกว่าลายเสียงทั่วไปนะครับนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกันได้เลยครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับนะเป็นข้อมูลโดยละเอียดนะยังไม่เกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักแต่อย่างใดนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็พรนำโชคสภูมิพัฒน์มวยคู่นี้จะชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงทัพหลวงก็อายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับนะจากจังหวัดขอนแก่นกระดูกมวยก็ประมาณสักเจ็ดสิบครั้งปล่อยๆก็ห้าสิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ปีหกแปดชกแล้วสองครั้งก็ไม่ตัดสินหนึ่งครั้งเป็นการชกชอแล้วก็ชนะน็อกชกหนึ่งครั้งในยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งน็อกคู่ชกสี่ครั้งเป็นการน็อกในยกที่สองมากที่สุดนะครับแล้วก็แพ้น็อกห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองกับยกที่สามแต่ก็การแพ้น็อกนี้จะเกิดขึ้นในช่วงต้นๆที่เข้ามาเวทีเมืองกรุงนะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สามครั้งนะก็ชนะที่ช่องเจ็ดในสามครั้งเลยนะครับนะเป็นการชนะน็อกคู่ชกในช่องที่ช่องเจ็ดนี่สองครั้งด้วยในยกที่สองทั้งสองครั้งด้วยนะครับ <coughs> ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวอาจจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะก็คือดูว่าจะเป็นมวยที่มีหลักมีเหลี่ยมนะกินเหลี่ยมกินทรงนะแล้วก็อาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพรนำโชคสภูมิพัฒน์นี่พรนำโชคนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธของโชคนี่ก็ถือว่าเป็นรองนะครับนะแล้วก็อาวุธมวยวงนอกก็ดูว่าจะมีน้อยกว่าด้วยนะครับนะประเภทชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจดีครับนะแล้วก็ธาตุมวยก็ถือว่าดีด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านพรนำโชคสภูมิพัฒน์ปัจจุบันก็ สิบเก้า ปีเท่ากัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนก็สูงกว่า สอง เซนจากนครศรีกระดูกมวยก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ ครั้งนะครับนะกระดูกมวยที่จะเป็นรองซ้อมอยู่ที่นครศรีก็ปล่อยๆนี่ก็ หกสิบ กิโลกรัมก็ใกล้เคียงกันนะเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงจะชกเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วนะช่วงหลังแต่ว่าทางด้านของพรนำโชคก็เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักก็คิดว่าคงไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับปีหกแปดนี่ก็ชกไปแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งนะก็น้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงในหกครั้งชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สามได้แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของพรนำโชคน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกทางด้านของชกในนัดนี้นะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สองครั้งนะก็แพ้คะแนนทั้งสองครั้งเลยครับนะประเภทชกรางวัลไม่เก่งนะและก็หายไปนานประมาณสักสี่เดือนกว่านะช่วงนี้ก็แพ้มาแล้วสี่ไฟต์ติดต่อกันนะครับนะชกรางวัลส่วนมากจะยุบในยกท้ายๆนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแล้วก็ผ่านมาประมาณสัก เก้าเดือนได้นะครับนะวันนั้นชกกันพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ก็เป็นทางด้านของ ทัพหลวงนี่แหละนะเป็นฝ่ายชนะคะแนนที่ช่องเจ็ดนะครับนะเป็นฝ่ายชนะคะแนนแต่ว่าต้นๆนี่เป็นรองนะต้นๆนี่ทัพหลวงเป็นรองด้วยเพราะว่าทางด้านของพรนำโชคนั้นเป็นมวยที่เก่งสามยกนะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของพรนำโชคครับเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะต้นๆนี่ก็คงจะวิ่งเข้าใส่ตามสไตล์เลยครับนะประเภทเร่งประมาณว่าเอาจะเอาคู่ชกให้ตายนะครับนะถ้านกคู่ชกไม่ได้ปลายปลายก็ไม่ยุบไม่ย่นเหมือนเดิมนะครับนักสดทางด้านของทัพหลวงก็คงจะตั้งรับจับทางคอยกินเหลี่ยมเป็นสองคอยเก็บการวุฒินะครับนะคอยอ่ากินเขาเรียกว่าชิงเหลี่ยมนะชิงเหลี่ยมออกอาวุธดักออกอาวุธกันนะครับนะ โดนหมัดศอกนี่หมัดนี่ทางด้านทัพหลวงต่อยดีกว่าต่อยแม่นกว่าและหนักแรงกว่าด้วยนะครับนะก็คิดว่าทางด้านของพรนำโชคเดินเข้าใส่น่าจะโดนอาวุธของทางด้านทัพหลวงก่อนนะครับนะเพราะว่าพรนำโชคเป็นมวยที่ไม่มีอาวุธนำนะครับรับอาวุธของโชคก่อนถึงตัวนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรอ่านว่าสามยกตกเป็นรองและจะพลิกปลายยกที่สี่ยกห้าคุมเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงก้องโนวา ก้องโนวาบางแสนไฟกลับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก้องโนวาบางแสนไฟคลับนะครับแล้วก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับประเภทเสาโทรเลขชกกันเลยครับคู่นี้นะสูงยาวทั้งคู่เลยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทางไหนชกมวยได้เก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านก้องโนวาบางแสนไฟคลับอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนจากเพชรบูรณ์นะครับกระดูกมวยประมาณสักห้าสิบครั้งนะปล่อยๆนี่ก็หกสิบสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ปีหกแปดชกแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สามสิบครั้งน็อกคู่ชกสี่ครั้งเป็นการน็อกในยกที่สองยกที่สี่ยกที่ห้าแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่นะครับนะก็เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะเพราะว่าเป็นแชมป์รอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสองนะครับนะก็ชกที่ช่องเจ็ดสิบครั้งนี่ชนะแปดเลยนะเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สี่ยกที่ห้าแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งไม่เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของก้องโนว่าไม่น่าจะแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายส่วนทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินคู่ชกนะครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงก้องฟ้านี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะไม่เยอะนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภท ฝีมือเตะต่อยหนักแรงครับนะลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับนะประเภทเตะขาเจาะยางต่อฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกไม่หล่นไม่หลับไม่นกไม่นับนี่ปลายปลายนี่ก็อาจจะเข่าในนี่ดูว่าจะเป็นรองเพราะเป็นมวยที่ไม่ค่อยสู้เข่าในนะครับในช่วงหลังนี่ถือว่าสดขึ้นมามากๆเลยครับนะสำหรับทางด้านของเพชรก้องฟ้านะส่วนมากก็จะชนะน็อกนะครับนะมีชนะน็อกและก็แพ้คะแนนนะครับนะเพราะเป็นมวยที่เก่งสามยกเช่นกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรก้องฟ้าอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนต่ำกว่า สอง เซนจากศรีสะเกษ กระดูกมวยประมาณสัก สี่สิบ ครั้งนะครับนะกระดูกมวยก็ใกล้เคียงกันไปปอนด์นี้ หกสิบ กิโลกรัมน้อยกว่า สอง กิโลเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ปี หกแปด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งนะครับนะก็ชนะ สอง ครั้งเป็นการน็อกในยกที่หนึ่งกับยกที่สามนะครับแล้วก็แพ้คะแนน สอง ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน ยี่สิบห้า ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงนะถ้าได้ฝ่ายแดง สามสิบ ครั้งนะครับนะก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง เก้า ครั้งเป็นการน็อกภายใน สาม ยกมากที่สุดเพราะเป็นมวยที่เก่ง สาม ยกนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สอง ครั้งนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดใน ห้า ครั้งเลยนะก็ชนะ สาม ครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งแล้วก็แพ้แพ้สองครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดด้วยนะครับนะเคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดส่วนทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยแพ้น็อกนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็ประเภทสองโทเลขชกกันนะครับนะทางมวยจะต้องเป็น ทางด้านของเพชรก้องฟ้านะครับนะที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินก่อนเพราะว่าตัวเองเป็นมวยอาวุธมวยหนักแรงหนักแรงนะครับนะส่วนทางด้านของก้องโนวาต้นๆผมอ่านว่าน่าจะคงจะป้องกันตัวป้องกันหมัดอะไรไว้ก่อนนะครับนะก้องโนวาเป็นมวยที่แพ้นอกยากนะผมอ่านว่า ไม่น่าจะไม่น่าจะหล่นนะครับนะอ่านว่าไม่น่าจะหล่นทีเนี้ยเมื่อผมอ่านว่าไม่น่าจะหล่นพิจารณากันในเรื่องของการชกกันครบห้ายกผมดูว่าเข่าในของท่านก้องโนวาดีกว่านะครับนะถ้าก้องโนวาขึ้นคอได้นี่เพชรก้องฟ้าเพชรก้องฟ้าจะลงเอวทันทีนะครับเพราะเป็นมวยไม่สู้เข่านะครับนะ แม้ว่าจะมีขวางสู้อะไรบ้างแต่ว่าโดยหลักโดยรวมและข้อแขนในผมดูว่ายังเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงอยู่นะครับนะต้นๆเพชรก้องฟ้านี่อาจจะเดินเตะต่อยคู่ชกโอนไปเอ็นมาได้นะครับออกนำก่อนได้แต่ว่าปลายๆนะครับนะถ้าไม่หล่นซะก่อนนี่ผมอ่านว่าปลายๆก้องโนว่าตีตัวเดียวเลยนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่นั่นของก้องโนว่าบางแสนไฟคลับกลับถิ่นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาชกที่ช่องเจ็ดนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงหยกคีรีเทียนมวยไทยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงหยกคีรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบเห็นชัดเจนนะครับนักทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนักทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะข้อแขนนี่แข็งมากครับเงินคอได้ขวางในไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยแล้วก็มีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายครับนะสวนสู้ตลอดเลยนะครับแต่มวยหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านหยกคีรีปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยนะครับปล่อยๆนี้ก็ห้าสิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ปีหกแปดชกมาแล้วสองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งเป็นการแพ้แตกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ด้วยนะครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สี่สิบเจ็ดครั้งเลยน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้น็อกสามครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สี่แล้วก็ยกที่สี่นะครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งนะก็ชนะเจ็ดนะครับนะชนะเจ็ดเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้แปดครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สี่นะครับนะก็ก็เป็นมวยขวาครับนะก็ถือว่า รูปร่างนี่วันนี้ก็ดูว่าจะเสียเปรียบชัดเจนนะครับนะส่วนทางด้านของกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนี่ทางด้านของยกคีรียกคีรีดีกว่าและก็ชกเวทใหญ่กว่ามาก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนนเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปีทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยวงนอกก็มีอาวุธมวยดีด้วยนะครับนะก็ถือว่าหลักเหลี่ยมดีครับนะก็ตามสไตล์ พี เค ครับนะวงในนี่ก็ขวางหน้ายัดไส้ดันแทง มีหลักมีเหลี่ยมนะแล้วก็ปล้ำฟัดก็ตีไปเรื่อยแหละนะเป็นมวยที่ ขยันกว่านะครับนะต้นๆผมอ่านว่าทางด้านของ เพชรฤทธิ์เนี่ยขยันอาวุธก่อนนะครับขยันอาวุธกว่านะครับน่าจะออกนำก่อนนะถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรฤทธิ์นี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีนะครับซ้อม พี เค นะเพราะว่าป๋าเบี้ยวนี่เขามอบสิทธิ์ให้ พี เค ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็อยู่ พี เค เต็มตัวนะครับนะเป็นนักมวยจากบุรีรัมย์นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงสุรินทร์น้ำเงินบุรีรัมย์ก็จังหวัดติดกันกระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยนะครับซ้อม พี เค ปล่อยๆใน ห้าสิบหก กิโลกรัมนะแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับนะเดี๋ยวก็เดี๋ยววันช่างจะไปถามให้อีกทีหนึ่งว่าน้ำหนักปล่อยๆนั้นเท่าไหร่นะครับนะเมื่อก่อนนี้จะชกประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดนี้ชก หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็น้ำหนักคงไม่มีปัญหานะครับปีหกแปดชกไปแล้วหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบเจ็ดครั้งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสามสิบครั้งเลยนะก็ชนะน็อกชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของผู้ชกในนัดนี้นะครับมวยคู่นี้อ่านว่าชกกันยันห้ายกนะครับ ทางด้านของเพชรฤทธิ์นี่ก็เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็เจ็ดครั้งนะครับนะก็ชนะ ห้าครั้งนะครับนะชนะห้าครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเพชรฤทธิ์นี่ก็จะ ได้เปรียบร่างสูงยาวกว่าชัดเจนนะครับนะแล้วก็ทางมวยก็จะต้องออกนำก่อนนะคู่นี้ผม วางลุ้นวางแผนการลุ้นการเชียร์ไว้นี่จะต้องเข้าเพชรฤทธิ์ไปก่อนนะครับเพราะว่าแดงไม่ขยันนะ คือต้นๆในรับอาวุธก่อนก็จะสั่งให้เข้าทางด้านของเพชรฤทธิ์ทันทีนะครับนะที่นักมวยไหว้ครูเสร็จก็สั่งเข้านักมวยทันทีนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงจะชนะได้ก็ต้องลุ้นกันปลายๆนะครับนะแต่ว่าทางด้านของเพชรฤทธิ์นี่มีสิ่งที่น่าสังเกตที่ผมสังเกตมาตลอดนะครับนะชกกับรุ่นพี่นี่ปลายปลายนี่จะยอมนะปลายปลายนี่พอสู้ไม่ได้นี่หันหลังเลยครับนะยอมบางทีนี่รูปเกมคู่ขี้สูสีออกมาโดนทีสองทียกห้านี่ ถอยหลังเฉยนะครับหันหลังหนีเฉยนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของหัวจิตใจผมดูว่าจะเป็นรองทางด้านของหยกคีรีแน่นอนนะครับนะก็อาจจะเป็นใจพี่ใจน้องได้ด้วยนะครับที่ตัวชอบก่อนชกก็ก่อนชกนี่ก็ยังเห็นว่าทางด้านหยกคีรีนะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะแบบลุ้นกันระทึกเลยนะครับนะก็ต้องเข้าทางด้านของเพชรก่อนและก็ลุ้นออกตัวมาลุ้นทางด้านของหยกคีรีในยกท้ายๆนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวันชัยน้อยพานทองยิมพทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่มที ทู เอ มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงวันชัยน้อยก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยประเภทเตะขาเจาะยางตบฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับนะอาวุธมวยนี้ถือว่าหนักแรงใช้ได้เลยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านวันชัยน้อยนะครับทางด้านของวันชัยน้อยนี่อายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากนครพนมกระดูกมวยนี่ก็ชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าซ้อมอยู่ที่ไหนนะครับนะปล่อยๆนี่ก็ประมาณสักห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้เพิ่มไปละเพราะว่านักมวยนี่เพิ่มเวทขึ้นชกนะเพิ่มเวทชกขึ้นนะครับมาประมาณสัก สี่ ห้า ประมาณสักสามปอนด์อ่ะ ปีหกแปดชกไปหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สามสิบครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะเพราะว่าสามสิบครั้งน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะก็ถือว่าธาตุทรหดธาตุมวยนั้นดีทีเดียวนะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนห้าครั้งแล้วก็ยกเลิกการตัดสินหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็ถือว่าชกช่องเจ็ดไม่เก่งนะชกกลางวันปลายปลายมียุบตลอดเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะก็ประเภทซ้ายเจอซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในรูปก็ได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะก็มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะแต่ว่าธาตุมวยก็ดูว่าธาตุทรหดนี่จะเป็นรองนะครับนะแต่ว่าชกกลางวันนี่ดูว่าน่าจะถนัดมากกว่านะครับนะ กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ก็ดูว่าจะอาจจะเป็นรองทางด้านของวันชัยน้อยเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะว่า เป็นนักมวยรุ่นหลังวันชัยน้อยแต่วันชัยน้อยก็หยุดหายไปนานหลายปีเช่นกันนะครับก่อนที่กลับมาภาคใหม่นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีก็อ่อนกว่าประมาณสักหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนสูงกว่าห้าเซนจากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยเช่นกันนะครับน้ำปล่อยๆนี่ก็หกสิบกิโลกรัมเวทชกประมาณเวทชกประจำก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับในปี ปีหกแปดชกมาได้สามครั้งก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สี่สิบครั้งมากกว่าสิบครั้งนะน็อกคุณชกหกครั้งแล้วก็แพ้น็อกห้าครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่นะครับ ทางด้านของวันชัยน้อยนี่ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็ ชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสิบครั้งเช่นกันนะครับนะก็ชนะแปดนะชนะแปดแล้วก็แพ้สองเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะก็เพราะฉะนั้นทางด้านของ เพชรสยามนี่จะชกที่ช่องเจ็ดเก่งกว่านะครับนะ มวยคู่นี้ก็ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของวันชัยน้อยน่าจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาก่อนนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยเตะขาก่อนนะต้นๆในวันชัยน้อยชกกับเขาก็จะเตะขาก่อนนะครับนะถ้าคู่ชกเดี้ยงนี่ก็ปลายๆนี่ก็คู่ชกนี่ก็จะลำบากเพราะเจ็บขาซะก่อนส่วนทางด้านของเพชรสยามนี่ก็คงจะ คอยเก็บกันอาวุธนะครับนะเก็บกันอาวุธไปแล้วก็คอยปล้ำฟัดตีวงในไปนะครับแต่วงนอกผมดูว่าเป็นรองนะแต่ว่าวงในผมดูว่า ดีกว่านะครับนะดีกว่านะครับมวยคู่นี้ต้นๆวันชัยน้อยปลายๆน่าจะเป็นเพชรสยามนะครับนะมวยคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันนะครับนะผมเองก็ไปไล่ดูนะครับนะก็เห็นว่าทางด้านของวันชัยน้อยเนี่ยชกกับมวยซ้ายนี่มักจะแพ้มวยซ้ายมากกว่าชนะนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรสยามก็แพ้มวยซ้ายมากกว่าชนะเช่นกันนะครับนะก็ถือว่าก็ถือว่าก็ถือว่าคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สุดสีสุดประมาณเลยนะครับแต่เมื่อพิจารณาในการชกที่ช่องเจ็ดแล้ววันชัยน้อยจะแผ่วตลอดเลยนะครับนะ โดนเข่าแผ่วตลอดเลยนะครับถึงชนะได้ก็ต้องมีช่วงที่แผ่วนะนัดนี้ถ้าเกิดว่าแผ่วในทางด้านของเพชรสยามนี่น่าจะออกนำนะครับนะเพราะเหลี่ยมตัวทางด้านเพชรสยามนี่ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ นะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับนะหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะ จะมาฟันธงหลังชั่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะท่านใดที่อยากจะฟังผมวิ ภาคมวยในเวทีก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ